เพื่อนๆครับ ระหว่างมินิยุโรปราคามือสองในท้องตลาด แปดถึงเก้า แสน กับมินิญี่ปุ่นราคาในท้องตลาด สองแสน ต้นๆ เพื่อนๆจะเลือกอะไรครับ ภายนอกครับ ภายนอกสำหรับ Mini Cooper อาร์ ห้าสิบแปด คันนี้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเขาให้มาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะกระจังหน้าโครเมียมมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ มีชุด part นะครับมาให้รอบคัน แล้วมินิญี่ปุ่นล่ะ ไฟหน้าเป็น multi-reflector ครับ แต่ไฟตัดหมอกให้มาเหมือนกัน มี daylight มาให้เรียบร้อย ชุด part ไม่ได้ต่างกันเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่าครับมาฮะ ด้านหลังครับคันนี้นะ คันนี้ต้องบอกว่ามินิ อาร์ ห้าสิบแปด เนี่ยเป็นคูเป้รถ สอง ประตูครับ แต่สปอยเลอร์เป็นไงครับ นี่ครับเป็นแบบ ducktail ครับนะฮะเวลาวิ่งแล้วมันกระดกขึ้นมาเองครับมินิญี่ปุ่นเรามีไหมไปดูครับเพื่อนมินิญี่ปุ่นก็ไม่น้อยหน้าครับ เป็นสีดำ piano black ครับ ให้มาหล่อๆเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับมาฮะเริ่มจากด้านในครับเพื่อนๆดูครับเบาะครับตัวนี้เป็น Suzuki Swift นะครับเป็นรุ่นพิเศษครับรุ่นทรายครับเบาะเป็นเบาะหนังกึ่งผ้าครับนะฮะหล่อๆเลยครับพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วมีฟังก์ชันที่พวงมาลัย แล้วตัวนี้ยังมี cruise control อีกด้วยโอ้โหออปชั่นบ้าไปแล้วครับเพื่อนๆนะที่สำคัญมี paddle shift ครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยครับระบบ push start เป็น smart key ครับเป็น push start เรียบร้อยนะที่สำคัญคันนี้ใส่จอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์ให้มาเป็นออโต้ครับแล้วมินิยุโรปล่ะมีออปชันอะไรบ้างไปดูครับเริ่มจากภายในครับดูฮะภายในครับเบาะเป็นหนังสีน้ำตาลครับให้ความ luxury ครับผมนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังเหมือนกันครับเป็น push start เหมือนกันครับมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยเหมือนกันครับมี cruise control เหมือนกันครับเพื่อนๆนะระบบสตาร์ทเป็น push start smart key เหมือนกันครับนะแอร์ให้มาเป็นออโต้นะครับแต่จอยังไม่ใช่ Android ครับยังเป็น แอล ซี ดี อยู่นะครับนะแต่ภายในคิดว่าภายในคันนี้เหมือนจะหรูกว่านิดนึงนะครับนะสำหรับห้องโดยสารคันนี้ครับเป็นรถที่เห็นแก่ตัวครับนั่งได้แค่ สอง คนครับสปอร์ตนะครับสปอร์ตของจริงครับนะฮะด้านหลังครับเดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับด้านหลังก็สามารถเก็บของได้นะครับนะอ่าเรามาดูมินิญี่ปุ่นกันครับสิ่งที่ผมคิดต่างครับเพื่อนๆนะฮะคันนี้ไม่ใช่ สอง ประตูหน้าครับมี สอง ประตูหลังด้วยครับเพื่อนๆนะฮะไปได้มากกว่าครับนะฮะจุคนได้มากกว่าครับสำหรับมินิญี่ปุ่นครับเดี๋ยวมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันครับนี่ฮะสำหรับมินิญี่ปุ่นนี่ครับกว้างไหมครับเดี๋ยวมาดูมินิยุโรปกันครับว่าด้านหลังจะกว้างกว่าหรือเปล่าโอ้โหด้านหลังกว้างกว่าครับเพื่อนๆนะครับด้วยคำว่าเป็นรถคูเป้นะครับนะห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะฮะกว้างกว่าครับนะสำหรับขุมพลังครับเพื่อนๆนะฮะมินิยุโรปนะครับคันนี้เป็นเครื่อง พันหกร้อย เทอร์โบครับเรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงครับแต่บอกเลยนะครับว่ากินน้ำมันก็ไม่ต้องพูดมากเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าซดน้ำมันพอสมควรครับนะแล้วต้องบอกว่าการ maintenance ค่อนข้างสูงครับเรามาดูมินิญี่ปุ่นครับให้มาเป็นขุมพลัง พันสองร้อยสี่ สูบครับผมอัตราเร่งก็ไม่น้อยหน้าครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องการประหยัดน้ำมันกับในเรื่องการดูแลรักษาตัวนี้ถูกกว่าแน่นอนครับแล้วถ้าเป็นเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะเลือกอะไรครับระหว่างมินิยุโรปกับค่าตัวมือสองในท้องตลาด แปดถึงเก้า แสน กับมินิญี่ปุ่นราคามือสองในท้องตลาดนะครับ สองแสน ต้นๆครับแล้วเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะเลือกอะไรครับคอมเมนต์มา